ถึงแม้การทำงานข้างนอกเนี่ยเรากำหนดไม่ได้ว่า ทุกปีทุกเดือนมันจะมีกำไรไหมแต่ว่าการที่เรา มีความสุขข้างในจากการที่เราฝึกจิตนะคะมันเหมือนกับเรามีกำไรอยู่เรื่อยๆ จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยขณะที่เราทำงานเนี่ยเราต้องลืมตาทำงาน แต่ว่าจิตข้างในอะค่ะไม่เกี่ยวกับร่างกายเรานะคะไม่เกี่ยวกับว่าเราลืมตาหรือเรายืนหรือเรากำลังจับมือถือหรือกำลังเขียนหนังสือค่ะ เพราะจิตข้างในเนี่ยเขาสามารถประคองไว้ที่ฐานเมื่อกี้ได้แล้วเราลองเอามือเราสัมผัสนะคะ ลองฟังแล้วก็ลองเอามือแตะเบาๆดูนะคะ แล้วลองดูว่าการฟังเปลี่ยนไปไหมลองแตะที่ฐานของจิตเมื่อกี้ค่ะการที่เราสามารถประคองไว้ได้เรื่อยๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่เราเอามือแตะไว้เนี่ยเพราะว่าเราจะได้ซ้อมได้ฝึก เพราะว่าการที่เราลืมตา หูก็ได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้นะคะ คนนั้นพูดอะไรให้พอใจไม่พอใจเนี่ยเราจะไม่ส่งจิตเราออกไปเกาะเหมือนกับที่เมื่อกี้คุณมาร์คพูดนะว่า ถึงคุณแม่จะ มีคำพูดอะไรที่ทำให้เหมือนกับว่าดุหรือว่าพูดอะไรที่ไม่น่าฟังแต่ว่าเขาก็ได้แต่ฟังคือฟังเฉยๆ แต่ว่าข้างในเขาอะไม่ไปเกาะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องหงุดหงิดหรือไม่พอใจ ดังนั้นเนี่ยความสุขหรือความสงบ ระหว่างคนที่อยู่ด้วยกันนะคะมันก็จะมีได้ตลอดเวลา นั้นเวลาก่อนนอนก็จะแนะนำทีมงานว่าก่อนนอนเนี่ยให้เอามือแตะไว้เหมือนชาร์จแบตเตอรี่ตัวเอง มือถือเราก็ยังต้องชาร์จแบตเตอรี่ ร่างกายเราก็เหมือนมือถือนะคะถ้าหากไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยร่างก็ต้องทิ้งไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนมือถือค่ะเราก็อาจจะไปใช้เป็นแค่ที่ทับกระดาษ ร่างเราก็เหมือนกันนะคะถ้าหากไม่มีจิต ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะคะดังนั้น เราชาร์จนะคะชาร์จแบตเตอรี่มือถือที่ราคาไม่กี่หมื่น กับร่างกายเราเนี่ยค่ะ ที่เรามีจิตมาตั้งแต่มาจุติเกิดเนี่ยเราก็ควรจะชาร์จก่อนนอนด้วย เพื่อเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนนอนเป็นเวลาที่ไม่ค่อยมีใครมายุ่งเกี่ยวกับเรา งั้นถ้าเรารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองเราก็ลองกลับมาหาคุณค่าในตัวเองนะคะ เราจะให้ใครรู้สึกถึงคุณค่าของเราอันนี้เป็น keyword ที่ทำให้เราเองพี่เองอ่ะมีความเพียรในการที่จะปฏิบัติเพราะว่า เรารู้สึกว่าตัวเรามีค่าเราก็ต้องให้เห็นคุณค่าของตัวเองแต่จะเห็นแบบไหนเนี่ยเราต้องกลับเข้ามาข้างในนะคะพอเรากลับเข้ามาข้างในได้บ่อยๆอะค่ะ เราจะยิ่งรู้สึกว่าเราสามารถ เห็นเรื่องราวต่างๆได้ชัดทำอะไรได้มีประสิทธิภาพคุณค่าในการทำงานของเราก็จะยิ่งเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างวันในระหว่างที่เราทำงานในระหว่างที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงานคุยกับคนในครอบครัวเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอามือแตะไว้แบบนี้ก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องหงายมือก็ได้นะคะถ้าเราชำนาญแล้วแต่ที่บอกว่าก่อนนอนเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาดูเราใช่ไหมคะเราก็แค่แตะเอาไว้เพื่อเหมือนกับน้อมจิตกลับมาให้เร็วขึ้นนะคะแตะแล้วก็สูดลมหายใจ ใช้ลมหายใจช่วยนิดนึงแล้วก็พอหายใจออกเบาๆผ่อนลงมาแตะอยู่ตรงนี้ เราก็ประคองไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปเกาะลมหายใจนะคะเท่ากับว่าเราทำสบายๆไปอย่างเดียวเลยไม่มีการเพ่งไม่มีการเกาะ ซึ่งนี่คือการฝึกที่เราเรียกว่าฝึกจิตก็เพราะอย่างนี้แต่พอเราทำจนชำนาญไปเรื่อยๆระหว่างวันบังเอิญเพื่อนพูดเจ้านายพูดลูกน้องพูดแล้วเรารู้สึก มันไม่ค่อยน่าฟัง คือเราเผลอไปฟังแล้วเราก็เริ่มรู้สึกโกรธไม่พอใจแล้ว อันนี้เกิดขึ้นได้นะคะแม้เราจะฝึกมาเป็น10 ปีแต่ว่า เราจะเห็นค่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราไม่เห็นเราก็เผลอกระโดดไปแล้วเราก็ต่อไปเรื่อยๆ เราเห็นเราก็สูดลมหายใจ ถอยกลับมานิดนึงพอกลับมาเราก็เริ่ม กลับมาปัญญาก็กลับมานะคะเราก็จะผ่อนพอผ่อนเสร็จ คำพูดที่เหมาะสมในการทำงานประสิทธิภาพหรือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยก็จะเกิดการพูดการคิดแล้วก็การทำที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ การฝึกจิตไม่สามารถเปลี่ยนคนหนึ่งให้เป็นคนหนึ่งนะคะแต่จะเป็นคนเดิมที่มีความสุขเพิ่มขึ้น มีปัญญาที่แท้จริงเห็นปัญญาของตัวเองว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ได้เราทำอันนี้ได้อันนั้นก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำแล้วมีความสุขอันนี้ก็เกิดประโยชน์มันจะเห็นแต่แบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตทุกๆวันน่ะ เราสามารถมีคุณค่ากับคนที่อยู่รอบๆตัวเราได้นะคะอันนี้ก็ คือประโยชน์ที่จะเกิดจากการฝึกจิตเพราะฉะนั้นบางคนที่มาใหม่อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเราต้องมาขยับมืออย่างนี้หรือเปล่าเวลาเราจะฝึกนะคะคือเมื่อกี้เนี่ยหลวงพ่อให้เราพิสูจน์เพราะเราทุกคนก็คงไม่เชื่อใครหรอกนะคะว่า กระแสมันคือยังไงมันมายังไงไปยังไงแล้วแผ่เมตตาจะแผ่ไปทำไมมันจะถึงหรือเปล่าได้แต่พูดหรือเปล่าได้แต่นึกหรือเปล่าจริงๆวันนี้พอเราสัมผัสเราถึงได้รู้ว่ากระแสที่ผ่านที่ฝ่ามือเราเนี่ยนะคะมันไม่ได้มาจากมือนะคะมันมาจากจิตข้างใน ที่มันตุ๊บมั่งวุบมั่งเบามั่งแรงมั่งหายไปมั่งที่ เขาไม่ใช่ชีพจรนะคะเขาก็เลยจิตเขาก็แสดงความไม่เที่ยงให้เห็นว่าอาจจะหนักเบาหายไปเราไม่ต้องไปเพ่งนะคะเราก็ทำเหมือนเด็กอะค่ะทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจอะไรมากแต่ keyword คืออย่าหยุดทำถ้าเราอยากมีความสุขไปเรื่อยๆอยากให้จำคำนี้ว่าอย่าหยุดทำแต่ไม่ต้องไปหา ทำแล้วไม่ต้องไปหานะคะเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนเขาบอกให้ทำแค่นี้ก็ทำแค่นี้ เพราะว่าคนที่เขาบอกเนี่ยเขาพิสูจน์กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ส่วนต้นฉบับก็คือของพระพุทธองค์อันนั้นก็หลายพันปีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือทางที่เราจะพบตัวเองที่มีปัญญามีความสามารถและสามารถใช้ปัญญาและความสามารถเนี่ยในทุกสถานการณ์ไม่มีการเกี่ยงว่า ขาดแคลนอะไร ไม่มีอะไร เพราะว่าโดยปัญญาแล้วมันจะมองเห็นความเป็นไปได้อยู่เสมอ แต่ในความเป็นไปได้นั้นพอเราทดลองทำแล้วถ้ายังไม่ใช่เราก็ไม่หงุดหงิดนะคะเราก็จะทดลองใหม่เพราะว่าการใช้ชีวิตนะคะมันไม่ได้มีวันจบ เรื่องข้างนอกถึงจบเรื่องนี้เราก็ทำเรื่องใหม่อยู่ดี ดังนั้นน่ะสิ่งที่น่ากลัวคือไม่มีอะไรทำนะคะ หรือร่างกายไม่มีแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงที่เรามีร่างกายกันอยู่นะคะจิตมีที่อยู่เนี่ยขอให้เราได้รู้ว่า ถ้าหากว่าเราได้ใช้ ชีวิตเราหรือร่างกายเราอย่างมีคุณภาพเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อะค่ะมันจะทำได้อีกมากมาย อันนี้นะคะอยากให้ลองไปทำดูเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่ฝึกจิตนะคะว่า อะไรที่เคยคิดว่ามันจะทำไม่ได้มันสามารถทำได้ ซึ่งจริงๆก็มีตัวอย่างหลายๆคนที่นั่งอยู่ที่นี้นะคะ แล้วก็อันนี้คืออยากจะให้ทุกคน ได้เห็นคุณค่าของตัวเองและได้ใช้ชีวิตทั้งในที่ทำงานทั้งครอบครัว ทั้งกับเพื่อนฝูงนะคะอย่างมีความสุขเพราะว่าการมีชีวิตอยู่เราต้องมีความสุขข้างในเพื่อใช้ร่างกายภายนอกในการดำเนินชีวิต กับทุกๆที่อย่างเกิดประโยชน์อย่างทั่วถึงกับทุกๆคนนะคะ